สวัสดีครับบาวดินฮอดินอีสานครับสวัสดีแม่ เอฟ ซี ตลอดจนพ่อพี่น้องทุกๆหม่องบอนครับ
ครับสวัสดีครับบาตัวอีสานบ้านเฮาครับ
มื้อนี้บ่าวดินกับบ่าวโตนะครับพากันมาเลาะเบิ่งเห็ดครับ หมู่ว่าสิได้บ่ครับพี่น้องฝนก็ตกหึมๆซะละบ่แม่นบานเบิดแล้วบ่ครับพี่น้องครับเมื่อวานบ่าวดินก็บ่ได้ลงคลิปครับเพราะว่าบ่าวดินไป เอายาครับสองซีมาครับพี่น้องครับ ครับมาลุ้นน้ำกันครับขอบคุณแม่ เอฟ ซี ที่ถามไทยนะครับมื้อทักทายพี่น้องเช้าของวันที่ยี่สิบ
หา
ห้าครับกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมาลุ้นน้ำกันครับว่าบ่าวดินกับบ่าวโตสิได้น้องใหม่โอ้ย สิได้เฮ็ดพ่อได้แกงบ่ครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ
เก็บใบตองมาห้องกระตาก่อนครับแม่แม่ครับ นี่ครับหอดปลาแล้วครับพี่น้องผมครับพี่น้องครับ ได้ยินแต่เสียงบ่าวตัวพ่อแล้วพ่อแล้วช่างพี่น้อง ดอกแหลกแหกมันพี่น้อง มึงเนี่ย ครับผม นี่พี่น้อง หนึ่งสองมือดอกที่สามครับ โอ้มาเกิดจิตเลียดแถบพี่น้องครับ นี่ เห็ดลักษณะนี่บ่าวดินจะบ่ตัดขาด้วยครับ นี่ ครับเพราะเห็นบ่มีหยังติดขึ้นมาหรอกครับ นี่ครับ
ผมมาตั้งให้ดิ
นี่
ผมเนี่ยเนี่ยเข้าอยู่ดิ
นี่
มันจะคืออยู่เลย มือส่ง
พี่น้อง เมื่อ มาเช้านี่พากันเอาต้นมะพร้าวลงนะครับเพราะมันหล่นใส่หลังคานะครับ ให้บ่าวหัดมาเอาต้นมะพร้าวออกให้นะครับก็บ่าวโต ครับ บานี้ก็เอาอันยอดเพิ่นมากินก็สิเมาๆครับบานี้ <laughs> อืมพี่น้อง นั่งแหล่เบิ่งนี่
พอเฮ็ดยังไงดี
เฮ็ดนั่งแหล่บ่าวโต
น่าครับบ่
สองดอกว่าปันไดดอก
ถ้าเก่าออกอย่างนี้เนาะ
นี่ไงครับ เพิ่งบ่คักกับบ่เห็นนี่พี่น้อง ครับ เขาแปลงพี่น้อง โอ้พี่น้องดอกไม้มางามแท้ครับ เกิดอยู่กลางป่าครับพี่น้องผม สวยงามเลยครับ พี่น้องครับ มางามแท้ครับ เขาแปลงพี่น้อง พี่น้องครับ นั่นไงครับ นั่งแหล่นั่งเล่นั่งลำ เฮ็ดข้าวกำกินแสบกินนัว นี่ครับ นี่ ถือฝนเปื่อยเอเล่ นี่พี่น้องครับ นั่งแหล่ครับพี่น้อง
บาทจะเห็นเลย
เห็ดถ่านพี่น้อง
หาดไปคนหลายคือกัน ถ้าเอารถปิกอัพเข้าไปเขาจะบ่อยากให้เขา แล้วลูกส่งเอารถปิกอัพไปเมื่อวาน
เห็ดถ่านไปหนึ่ง พี่น้องครับ โอ้เห็ดถ่านดอกนี้มางามแท้พี่น้องเบิ้ง สวยงามเลยครับ ปาดพี่ดอกหนึ่งแม่แม่ครับ โอ้ยโอ้ยแตกซ้ำพี่น้อง โอ้ย ใบใหม่นี่เพื่อนพี่น้องผม นี่ ดอกตุ้มตูมแม่แม่ครับเบิ้งนี้ครับ ครับ อืมบ่าวดินนี้นี่แหละครับ ข้าวแป้งครับสวยๆเลยครับ เห็ดบนเขาครับ นี่ นี่ กำลังอ่อนๆเลยพี่น้องเห็ดถ่านครับ มองละดอกสองดอกบ้าวโต เก็บก่อน พี่น้อง ข้าวแป้งครับ ครับ ข้าวแป้งครับ ดอกบักใหญ่นะครับ สวยงามเลยครับ ในลักษณะนี้บ่าวดินกับบ่ตัดตีนนะครับขี้ดินมันบ่มีนะครับพอเห็ดพ่อเห็นนางแล่แล้ว แหล่คือผู้เก็บนี่ล่ะ นี่ครับ ดอกนึงพี่น้อง นั่งเหล่และนั่งแหล่นั่งลำ เฮ็ดเขากำกินเสบกินนัว นี่ดีดอกนึง อ้าวพี่ดีดอกนึง
อ้าวหมันครับ เดี๋ยวคุณมันมาเขียนข้อเนี่ย
โอ้ยเท้าซ้ำ
อุ้ยเศร้าบ่เอาเด้อ
เอ้พี่น้องมึงเนี่ย ครับ ย่างไปย่างมาแล้วสิลมตายพี่น้อง <laughs> ของเขี้ย ปลาแป้งครับ
เนี่ยเขาเด้ออีแม่นะครับ
โอ้ นางดีนางแหล่พี่น้อง นี่
เจ้าของเสริมค่ะ
อืม
เจ้าใช่ไหม อีแม่เล่าส่ง
ดอกงามงามแม่แม่ครับ
เจ้าต้น
เห็ดถ่านพี่น้อง น่านั่น กีบดอกขาวๆอ่อนๆหนึ่งแสบครับ แหล่คือบาวดินนี่แหละครับ พี่น้อง
ครับบางทีแกงให้ทานเลือดด้วยพี่น้อง
โอ้ย เห็ดถ่านเลือดนั่นล่ะเห็ดถ่านตีนตำเห็ดถ่านเลือด
แกจะพี่สิเอื้อนครับ ถ้าคิดว่ากินบ่ได้
เห็นเลือดก็เอิ้นว่าเลือดเห็น
นี่แหละแนวมัก
แสบเด้ครับ แกงแล้วแส
บาโตมักต้องทำออกหมู่
บ เห็ดอีหยังเนี่ยโอ้เห็ดนางแหล่บ้านี่พี่น้อง
อู้ยละ
โอ้ยเห็ดนางแหล่ดอกนี่ มางามแต่ขาละหงทรงสวยเลย
งามครับ
โอ้ยขานี่หรือขา
ท่านผู้ใดเห็น ก็สิบอกเบาเด้อเด้อห้องมาบอกนะ หายกาไรมัน
อืมดอกน้อยก็พ่อบานนี่พี่น้อง ตาบ้าวดินบ่ค่อยเห็นโห
พี่น้องว่ายังไงในหมู่หนึ่งมัน
นี่ นี่ครับดอกนึงเด็กนึง
เดี๋ยวบาตัวห้าไปอยู่ก็
นี่
มางานเฮ็ดทาน
บนบ้าวโตคุมยมคุมยมอยู่บนพี่น้องจะเฮ็ดอีหยังดอก โอ้ เฮ็ดหยัง
เดี๋ยว ทำ
ก็คือปาดปาดปูดปูดอยู่บน
เฮ็ดทาน
พอเฮ็ดทานครับปาด เฮ็ดทานพี่น้อง โอ้ย
ที่จะได้คือเฮ็ดเอง
สุดยอดเลยครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะข้างในพุ่นน่ะพี่น้อง
โอ้ยดอกเอียงนี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับพี่น้อง
แม่เพิ่นบ่นี่
ฮะ
โอ้ยแตกน้อง
หนึ่ง
นี่ครับเอาเลย
ล่างดีๆครับเศร้าเกลือหนึ่งตำแก้วบักกะดันขึ้นแม่ครับ
เขากระเป๋าครับพี่น้อง
แซ่บพี่น้องแซ่บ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  แซ่บแซ่บแซ่บจังไดก็แซ่บถ้าหนึ่งกิน
นี่ได้ครับเปล่า
อื
ได้
ม
ไหน
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ว้าย
ดู
เออ เก็บเก็บเอาตัวเก็บอยู่ล่ะ
เอาเลย
พุ่นน่ะ
เอาต่อกันไหม
โอ้โห อ่อนซ่อนมาพี่น้อง พี่น้องเก็บซอยได้เบาดีเอ้ยเบาโต เอาเก็บเก็บไว้เลย พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง
ไอ้ดินเนี่ย
ตรงเบื้องใต้
เต้นไหลกับพี่น้อง
เบื้องใต้กีบดอกเพิ่นนะครับถ้าขาวๆนี่ก็คือบ่บ่บ่เถาครับ
กำลังงามเลย อุ้ยไอ้ดินน่ะมาเอาเด่น
ฮะ โอ้ยอันนี้แม่อีโปเพิ่น
ครับมาพอคุ
เฮ้ ย
อุ้ยคนขี่มาสูลูกจ้าเรา
พุ่นน่ะ ตาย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  มาปวดเห็นมันเลือดแท้
นี่ไอ้ดินน่ะ
ฮะ
อุ้ยสองสามดอกกัน
ใส่
นั่นเนี่ยมาอีกพี่ข้างหน้าพี่
ใส่
พูดพูดพูด
โอ้ย
ตา
<laughs>
ตาคู่เท่า เฮ้ยใหญ่บ่อยไรไม่พอ
ตาบดี อืม เพราะว่าหนึ่งกับแปลยาครับแม่แม่ครับ
เฮ็ดอีหยัง้
โอ ย ยาประสาท
ว้าย ราคา
ประสาทกิน ประสาทกิน
งามแท้เนาะไม่ดิน
ประสาทกินประสาท
โอ้ย
พี่น้อง ขอแป้งครับขอแป้ง เห็ดยังกระแสบพี่น้องบรรยากาศ การเก็บเห็ดของบ่าวดินกับบ่าวโตครับ บ่าวบอยกับไปกับแม่สีครับอีกส่วนหนึ่ง บ่าวโตก็มาอีก
ทานเถี่ยบ่
ใส่
นี่นี่คือดำคักดำ
ใส่
เฮ้ย
โอ้ย
ทานเถี่ย ไม่เหมือนกันนะครับ
มาเถาเห็ดเตเสะคือถือของเนี่ย
บ้าใครว่าจะ
โอ้พี่ดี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 พี่ นี่นี่นี่พอแล้ว พี่ กีบดอกไปกีบดอกขาวครับเนี่ย สีขาวครับ
เดี๋ยว
เอ้ย
อ้าเอียงนี่
พี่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 อู้
เฮ้ยบ้ามามาตัวเอาตอนนี้
ย
คือสีงาม ไทยคือที่บ้านกัน
ฮะ ว้าว สีสวยแท้
ตายดูดีกว่าเนี่ย
คุณบ่าวโตพอเฮ็ดนั่งแหล่ พอเฮ็ดคุณแหล่ครับ
นี่ครับไอ้ดินนี่ดอกหนึ่งนี่นี่นี่
เออ ดอกนี้เป็นยังไง กีบดอกสีน้ำตาลนี่คือคือแก่แล้วครับ อ่า
มะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันเมียวะ
เอ้ย นี่พี่น้องครับ เก็บเห็ดน้ำลูกน้ำหลานเด้อ ครับ พอดีล่ะเอาไปหนึ่งเนาะบ่าวโต
ครับ
กินกับแก้วเมดอนฝากแก้วมาให้สามกับปูบักไง
แซ่บแซ่บครับพี่
หุ่นบ่าวโตดอกหนึ่ง
ครับเห็นอยู่
หุ่นโพโวเอาเห็นไหมล่ะบ่
เห็นอยู่นะ ครับ มันเบาๆที่คือ
เออบ่าวดิน บ่าวโตยานบ่าวดินไปเอาครับ โอ้ว้าย พี่น้องข้าวแป้ง ข้าวแป้งครับ อืมมาปลานี่ย่ำได้กาห้องลัดโหลดเรียกสิออกเก่าเก่าบ่
กากับพ่อกา
อืม
โอ้ยบ่เห็นคนหล่อคือบ่เถอะ
อืม
แต่โอ้ยคนสวยเลยครับพี่น้องเออมาเก็บซอยบาวดิ
ย่างหาพี่น้องสอดซ้ายตาแลมอง ข้าวแป้งพี่น้องข้าวแป้งโอ้ยเห็ดข้าวแป้งครับ
พี่น้องที่ทาน
นี่ครับ
โอ้ยไม่เห่าอะไร
นี่ดอกนึงครับพี่น้อง เอาเบิดสุเห็ดครับเห็ดอีหยังอยู่ใต้ใบตองนี่พี่น้อง
โอ้ยมางามเลย
<laughs> พ่อเห็ดนังแหล่พี่น้อง
โอ้ยมางามเด็ก
มาดอกงามแท้อุ้ย
ขอซะมัน
อันนี้พ่ออันนี้แม่อันนี้ลูกเอากันเด้อ
ขอ ไหวบ่
ให้เจ้าไปเกิดเป็นนางฟ้าเด้อเกิดชาติหน้าอย่ามาเป็นเห็ดเด้อ
บ้า
คนสิกิน
เป็นนางฟ้าไว้ให้จีกินนี่
เออ
มาเกิดเป็นเห็ดตัวคนจะกิน
นี่
ถือว่ามีเสน่ห์
อ้าวเป็นนางฟ้าพระอินทร์มันก็สิจีบตัวเนาะกายังมาห้องอยู่นี่พี่น้อง เจ้าคือห้องกากาอยู่ บอกเลขบอ เออ เลขสิออกตัวใด
พออีกแล้วครับพี่น้อง
อ๋อเก้าเพิ่นว่าเก้า
กำลังจะถามเด็ก
ถ้า ก็เก้าเก้าแล้ว
ไม่ยอมนั่งเลย
พี่น้อง เขาแป้งครับ ดอกตุ้มตูมเพื่อนพี่น้อง สวยๆเลยพี่น้องมึงแง่ขาบางงามเลยครับ
ก็จะเลี้ยงเลยยังหลบทุกคน
พี่น้องเห็ดอีหยังมาดอกไงแต่พี่น้องปื้ยดอกนี่ เกียบน้ำตาลแต่ว่าก็ยังแข็งอยู่บ่ถึงก็เอาครับเอาอย่างเดียว <laughs> หนึ่งแล้วมันหมดเป็นหนึ่งสีได้พี่น้องหนึ่งแล้วว้ายแซ่บ น้ำลายไหลโยดโยดเลยล่ะครับ ว้าย
หนึ่งแล้วก็แค่ก็ยังแล้ว แนมนำบ่ทันบ่เด้อ
เบ้ ย แห้งเถาแห้งแสบแห้งเถาแห้งแสบเบ้าดินก็ใกล้สิเถาละ
เออ
โอ้ยสองดอกนี่พี่น้อง
กำลังคิดแก่ นี่ล่ะ บักพร้าวแห้งแก่แห้งมันเพิ่นว่า
เออ มึงเนี่ย
ท่านบ่เน่าก่อน
กีบดอกยังขาวๆอยู่ครับ
ครับ
เห็ดทานเลือดเห็ดทานตีนตำครับบ้านเบ้าดินเอิญ
โอ้ยพี่น้องนะ
โอ้ยหนึ่งแสบเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เบิดบ่ได้นี่
อาป้าเอ้ยพูดนะครับ
โอ้ยผักคุณลืมอยู่
โอ้ยอีพออีแม่ข่อย พูดนะสมาดอกงามแท้
เก็บ
โอ้พี่น้องครับ นี่ข้าวแป้งครับเอ้ย พูดนะว่าตัวกำลังเอาอยู่ฟังคนครับ เออพี่น้องดอกนี้แห้งงามครับ โอ้ย เนี่ยนาน กีบดอกสวยครับ
ไอ้ดินดอกนึงข้างหน้า ไอ้ดินพุ่น
ฮะ
ดอกขาวๆนึงดอกนึงข้างหน้า เก็บโหลดบ้าตัวบ่เก็บดอก
ที่เราโงกบ่
ขึ้นว่า
ใช่เออเออเหยียบน้ำโอ้ย กินแล้วสิบ่ได้ทายอีดอกกีบนี่คือ ได้เก็บได้พี่น้องดอกแบบนี้ครับ
เฮ็ดยังครับ
นี่ เฮ็ดตายเบื่อ
หวา
กินแล้วตายเดดสมอเทิง พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ปาด โอ้พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง คุณอ่ะ โอ้ย เต็มกระตา
เริ่มย้อนนะครับ
เต็มกระตาโอ้พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง พี่ดอกหนึ่งครับโอ้ย
เฮียงเนาะบัด
สวยงามเลยล่ะ อ่ะ ใกล้สิเต็มตาแล้ว หนึ่งแซ่บๆบ้านี่บ้าวดินก็สิไปเก็บบักกะดันนะครับ ไปเอาบักกะดันมามาใส่ครับพี่น้องผม ตำมาเนี่ย อาป้าดอกนี่ว่าคือโรยล่าเถอะ
หวา
เออปื๊ดอยู่ในดงนี่บ้าวโตพูดน่ะ พี่น้อง
เอาเอียงเนาะ
เฮ็ดทานเฮ็ดทานพูดน่ะพูดน่ะโอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น
ไม่ได้เด่น โอ้
พุ่นพุ่นพุ่น
ยเอียงคุณ บ่พี่
พุ่น
เบาเปียมาใส่ของใหญ่
โอ้ย อาปุ้ย
ว้าย ของหน่อยบ่เอาและเด้อบัดนี้
แม่ครับโอ้
ว้ายเอียงไอ้นี่นี่พูดละ
ยมาใหญ่แท้
เบิ่งเนี่ยพี่ใส่ฝรั่งนี่
เอ
โอ้ย้
ยเฮ็ดทานยังไงมาดอกอย่าพูดข้างในบักใหญ่หนึ่ง
วู้
ปาด
ใส่ตาเบิดนี่
เออเทศทาน
ป๊าดเลยนี่เนาะ
มาโผดมาเหลือเถอะพี่น้อง
คุณเนาะ
คุณน่ะ
คุณคำกระตาใส่เบิดบ่ดอกบักใหญ่เปิ้งเครื่องไปเอง
พี่น่ะ คุณ
นี่ละ ป๊าด
โอ้ยดอกจูมก็มีพี่น้องปาด คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ
โอ้ยไอ้ดินละดอกเท่านี้
คุณน่ะ
โอ้ย โอ้ย
ดอกใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ อุ้ยสวยงามอลังการ คุณนะครับคุณน่ะ คุณน่ะเฮ้ยพี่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 จะดอกนี่ไงครับ หนึ่งครับหนึ่งพี่น้องครับเงืดพี่น้อง
โอ้ยใหญ่ก็ใหญ่ยังอ่อนๆเด้อครับ
ดอกนี่กีบดอกสีน้ำตาลเบาครับ นี่ดอกแบบนี้
สีน้ำตาลหลังมันบ่
สีน้ำตาล เอาเมียเบิดบ่เลยพี่น้อง
ว้ายมีเท่าไหร่ก็จะเอาให้หมด
พูดน่ะ นี่ โอ้ย
โอ้ยยังไอ้ดินนี่
พี่ พูดน่ะ ดอกมางามเลยพี่น้องครับ
โอ้ยมาเอาส่วนพี่น้องนะ
โอ้ย ปาด
โอ้ยยังอ่อน
มาเด้อคุณแม่จ้ามาเก็บ
ดอกเดียวกิน <laughs> บานเปิงเพิง
น้ำบาวดินครับคุณน่ะ ดอกตูมก็มีแม่แม่ครับคุณน่ะ
กลับบางตัวมันมาเอาทั้งที
โอ้ยดอกอันนี้ตูม สวยๆเลยพี่น้องครับ
ต้องบนไทยไอ้ดินเก็บครับ
นี่เออโอ้ย
เดี๋ยวเราเก็บ
เฮ้ยเศร้าถือเกี้ยเขียง น้ำก็คมบ่เลย
ที่มาหลาย
คุณน่ะ โอ้ย เห็ดถ่านเลือดนะครับ สวยงามมากเลย
เดินเจออยู่กัน
พี่น้อง นี่นะ ว้าย มาโผล่มาโผล่มาโปยมาโปกแฮะ
มาโปกไป
เอ้ย เก็บของไว้ซะก่อน
เอา เอา
พี่พี่พี่น้อง
ไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวดิ
เก็บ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 เอาตัวเก็บ พี่นะ โอ้ย
นี่ครับ
ใหญ่เป็นใหญ่พี่น้องอลังการ
งามงามครับพี่น้อง นี่นะ โอ้ยพอดีกับอีเมียเราเอาเจียวปลาแดกให้เบา
ดอกใหญ่แห้งเนาะ
มากกับปุ๊กใหญ่โอ้ยแสบ
กินกับ แก้วปลาแดก
จำเปะลงเหลือน้ำแม่
แก้วตาเหลือกแม่ดอน เพิ่นตำมาให้บ่าวดินบ่าวตัวบ่าวบอยครับ
อ้าตัวนี้จะดอกงามครับพี่น้อง่
กระปุกบักใหญ เอ้าพี่น้อง
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อครับ
ขอบคุณแม่ดอนนะครับส่ง
ครับแม่ดอนแม่ดอน
น้ำพริกตาเหลือกมาให้
แม่ดอนบึงการครับ
จาก อบึงการเนาะ
ครับ
มึงนี่
บ่ที่มีไว้ดินแถว
มีคือเก่านะ
เอาบุญเนี่ยครับเอ้ยครับพี่น้องบ่ยอมดอกมื้อนี้ถือว่าหมานอยู่
ออกลายคักเนาะบ่าวตัวเนาะ
ป๊าบยังอยู่ดีนี่
เอ้าเอาพี่เกือบเหยียบ
โอ้ยเฮ้ยว้ายพี่ล่ะ
<laughs> พี่พูนพี่น้อง
พี่พี่ก็มีครับ
อุ้ย ดอกน้ำมันใหญ่แถวบ่าวตัว
ป๊าดครับ
เอา เก็บเดให้พี่น้องมึงไง
ครับพี่ล่ะ
พูดนะ
โอ้ยงามครับ ป๊าดในไรพี่ครับไปดิ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
พี่ล่ะ
โอ้ปาด เก็บเก็บเอาตัว
อุ้ยงามๆครับเปิงเทิงเปิงเทิง
ดอกใหญ่เนาะ
<laughs> ดอกเดียวกินได้ที่บ้าน
นั่นดิดอกหน่อยมันมีข้างในนั่น
ใช่ครับ
นั่นดิ
ว้ายลูกแอร์มันลูกแอร์
เออลูกแอบเพิ่น
ป้าดถุงนึงพี่น้องดอกนึงถุงนึง
หนึ่งแสบเลยเด้แม่แม่ครับ
ครับนะ
นะครับ ขอเฮ็ดทานหมูบักง่ายหนึ่งพี่น้องบ้าวดินก็เต็มตาคนน่ะ สวดจุ่มบุ่ม นั่งแหล่นั่งแหล่นั่งลำเฮ็ดข้าวกำกินแสบกินนัว
ไอ้ดิ
นั่งแหล่ก็นั่งแหล่นั่งลำ พี่น้อง ปาดบ่าวตัว ดอกนี่พี่ดอกหนึ่งบ่าวตัวเอากระตามาใส่เนี่ย
อีหยังนี่
เฮ็ดทานไง
นี่
ใส่
นี่
โอ้แม่นอยู่บ่น่ะ อ่ะ
พูด
บู อ่ะ เอากระตามาใส่บ่าวตัวเต็มเบิดละบัดที่นี่ หาหมองใส่ก็สิบ่มีบ่ย
ครับ
พูดนะครับ
ปล่อยเลยพี่ดอกมึงเตะกระตาเสียจังได้หัวได้ที่เบารถมา
เมื่อ โอ้ยอันนี้มันแหล่แล้ว
หาเบาได้ป่ะ
เก็บเอาตัว ใช่
นี่ไอ้ดิหน่อย
อุ้ยสองดอกพี่น้อง
เห็นแล้วต้องหลอมงาม
ปาด
ไอ้นี่ไอ้นี่ พี่พี่ไอ้นี่
โอ้ย
พี่พี่จุ่มนึงนี่
สุดยอดสุดยอดคุณเบ้าตัวถ่วงอยู่คุณครับ
นี่ครับ
เห็ดนางแหล่ครับพี่น้อง
แหลงงามนี่
ครับผมนี่ อ่าน สองดอกครับ
นี่แล้วเนี่ย
เออ เบ้าตัวถ่วงอย่างเนาะ
นี่ครับไอ้ดิ ว้ายงามเลยพี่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 
อ่า อุ้ย
บู๊ล่ะ นี่นี่นี่
นางแหล่พี่น้องนางแหล่
นี่นะดอกนึง
นี่ดอกนึงครับพี่น้อง นางแหล่ครับ ลายใบตองโปกอยู่เนี่ยนาน ว้าว เห็ดถ่านนะพี่น้อง เห็ดถ่าน เอาเห็ดยังสันนี่ โอ้ยสีมันคือแหล่บางกลางคือหนาเบาดินเลยพี่น้อง แหล่ใกล้ตาย เอาดินก็เบาตัวบ่ได้มาสองสามหมื่นพี่น้องออก ออกคักออกแน่พะโลพะงาน ครับหาครับหา มาตัวไปฟังครับ เฮ็ดยังสันนี่ขาวๆนี่
เอ้ยพยายามจะหมานเลยเด้อนะเอาเมื่อบ่ได้เด้อคุณ
เต็ม เต็มกระตาแล้วครับ เต็มกระตาแล้วพี่น้อง
ครับ พ่อเป็น
อ๋อเฮ็ดนางแหล่พี่น้อง โอ้ นางแหล่ครับ ดอกแบบงาม พี่น้อง กำลังเป็นตุปูติปิอยู่ก็มีครับ นี่ นี่เขาแปลงครับ เห็ดดังง่วนดอกนี้ครับ ครับ บ่าวดินกำลังสีย่างกลับแล้วพี่น้องเห็นเปลือกล่องกองปงอยู่นี่โอ้ยมันจะแสบแท้ นี่พี่น้อง เปลือกมาล่องกองเพิ่นมาหาเห็ดเพิ่นพากันกินไว้โอ้อยากดิ
โอ้
ย่างต่อปลาบ่าวโจ
อยากเปียกมันนี่บ่
เฮ็ดจังไดบ่ได้กินหน่วยมันเพิ่นกินไปแล้ว
โอ้
หิวข้าวมาแล้วอยากบ่ทุแนว
อดเอา
ย่างไปย่างมาเห็นเขาเจ้าปอกเปลือกบักล่องกองไว้กลางป่าพี่น้อง
เบิ่งกันนะบ่มีเม็ดมันบ่บาวตัวเสไปปลูกสู้กิน
<laughs> บ่มีหน่วยมันหลงเหลือเนี่ยบ่พอได้เลียเนี่ย <laughs> พี่น้องอยากไปหารถนะครับ
บ่เอาบ่ เฮ้ยเด่นอยากได้มาล่องกองบอกว่าเอาบ่มันเรียกปานส่งได้คนเฮียสิ
ฮะ ผู้ใดล่ะมา
ว้าย
บอกว่า
ส่งได้อีก
ผู้ใดล่ะไปเฮ็ดบอกเสือ แม่นหยังละเบาตัว
จ้ากับพ่อเฮ็ดหลายทีมพ่อส่งได้อีกบ่
โอ้ยมาเฮ็ดกับบ่มาหาที่ซื้อเนาะมาสร้างมาถอดกางเกงในไว้น้ำปลาเด้อพี่น้อง
ต้องใช้ขี่แตกใช่
บ่ โอ้ย บอกว่าหัวมัวพี่น้อง
เดี๋ยวพ่อยายมากพี่น้อง เฮ็ดสีเฮ็ดเฮ็ดสีเฮีย
หอดรถแล้วพี่น้องครับมึง โอ้ย
เป็นกระตาแปะ
เกือบบ่รอดหิวเข่าวครับ ไปพอเปลือกบ่ล่องกองนายเขาบ่เฮ็ดเหียกันแม่จักหน่อยสองหน่อย แม่ เอฟ ซี ข้างในโอ้ย แต่แต่อยากปานนั้นบ่ ครับผมหอดรถแล้วครับ ครับ หาเห็ดของเสามือนี่ครับวันที่ยี่สิบห้ากันยาสวดกระตาครับเห็ดถ่านเห็ดนางแหล่ครับอุ้ยพี่น้อง
โอ้ยหลายกระดอยดินเนาะ
หลายครับ
จนบ่กล้าไปหาอีกครับ
พุ่นน่ะด้านเอาเมียบ่เบิดพี่น้อง มึงนี่แต่ดอกงามๆพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้ก็เห็ด
ดอกใหญ่ๆเปิ้งซึ่งเป็นสิ่ง
เห็ดนางแหล่ครับนี่
เฮ็ดถ่านนี่แซ่บแซ่บดิพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง ดอกตูมดอกกำลังบานครับกีบดอกนี่ครับบางบางบางบานเพิ่นก็เอิ้นเห็ดถ่านเลือดนะครับเพราะว่าเวลาเขาไปสูนเพิ่นสิออกสีเลือดแนวนี้ นะครับแต่ก็กินได้ครับบ่เบื่อบ่ตายนะครับบ่ดินกินมาหลายเที่ยแล้วครับ กินมาตั้งแต่น้อยๆแล้วครับพี่น้อง สิพากันกลับแล้วครับพี่น้อง คิดเห็นเปียกบอกก็ลองกองกันกันยังคืออยากอยู่พี่น้อง <laughs> หิวครับพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับคุณนะ เห็ดครับนั่งแหล่เห็ดถ่านเต็มกระตาครับ
ครับไปละพี่น้อง <laughs> ในกระตาใหม่มามันมัน
โอ้ยล่างใส่เศร้าเกียร์ดีๆครับหนึ่งครับหนึ่งแล้วก็ตำแก้วบักกะดันพี่น้องครับ มื่อนี้ก็พากันมาอยู่สองตานะครับเอาเมียกับเสียวเบิร์ดครับพี่น้องครับ
เบิ่งคักเรากินแต่ละคนกินเบิดพอสามดอกนี่ยันเอียออกอยู่ครับพี่น้องนะ <laughs> แต่ดอกบางใหญ่
ดอกบักใหญ่เลยครับพี่น้องผมพุ่นนะ
ครับ
ใหญ่เนาะ
ครับใหญ่แห้ง
ใหญ่กว่านี้ก็มีครับเอามาบ่ได้ครับ บ่าวดินขอบคุญขอบคุณครับแม่แม่ เอฟ ซีครับทุกๆหม่องทุกๆบอนนะครับตลอดจนพ่อพี่น้องทางลาวเอ่ยไอ้ไส้ยิ่งพ่อพี่น้องที่จากถิ่นฐานบ้านเกิด
ครับ
ไปสู่ชีวิตเป็นความเป็นขั้วทางต่างแดนครับ ก็ขอบคุญขอบคุณเด้อครับแม่ดอนเนาะครับทางบึงกาฬเพิ่นฟัง
ครับ
เพิ่นส่งแก้ว น้ำพริกตาเหลือกมานะ
แก้วกับ ครับกับปลาแดกครับ
กับปลาร้าครับปลาแดกบ้านเฮานี่แหละครับกระปุกบอกย้ายสามกระปุกพี่น้องก็จะพอดีแหละครับเมื่อนี้บ่าวดินก็สิซาวเกลือล้างเฮ็ดถ่านหนึ่งจิ้มแก้วของแม่ดอนนะครับ
เป็นหนึ่ง โอ้ยโอ้ย
ขอบคุณเด้อครับแม่เด้อให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับตลอดจนแม่แม่
โอ้ย
ทุกหม่องทุกบอนที่บ่ได้ส่งสิ่งส่งของอิหยังก็ตามนะครับ
ครับขอแต่แรงใจข้อหน่อยดิเนาะ
ครับขอกำลังใจขอ อ่าแค่เพิ่นได้มาเบิ่งคลิปมาเยี่ยมมาชมบ้านน้อยๆสี่หลังนะครับฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวโตอีสานบ้านเฮาบ่าวบอยแดนดินอีสานสาวเมฆอีสานพ่อลูกหลานก็ดีใจแหละครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานในเฮ็ดคลิปดีๆสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้เด้อครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ